สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะครับในช่วงทำมาหาแดกครับกลับมาอีกคันแล้วนะครับกับ Stavic นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นอะไรการตอบรับคันที่แล้วดีมากคันนี้มาใหม่นะครับโคตร cool อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าซันยอง Stavic รถคันนี้ก็เป็นตัวท็อปมือเดียวออกห้างและรถคันนี้ก็มีริ้วรอยเพิ่งเข้ามารถมาจากแดนใต้และเจ้าของเนี่ยดูแลรักษาก็ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบเนี้ยบมากมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆไฟหน้าเนี่ยเหลืองริ้วรอยเนี่ยเราต้องเก็บสีทั้งคันนะครับพวกโลโก้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่าว่าจะมีเปลี่ยนไหมถ้ามีเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวมาดูในโซนของรอบๆดีกว่ารอบๆก็มีริ้วรอยรอบคันเดี๋ยวจะการเคลียร์สีให้รอบคันนะครับก็มูลค่า สองถึงสามหมื่น บาทแล้วเพราะรถมันไซส์ใหญ่นะครับเรามาดูในโซนของรอบๆแล้วกันยางก็เป็นสเปคตรงรุ่นยางก็ปีประมาณสัก สองพันสิบเจ็ด ก็ยังใหม่อยู่นะครับสามารถใช้ได้อีกเป็นหมื่นโลแหละสบายใจได้นะครับเรามาดูรถภายในเลยดีกว่าภายในมาดิบๆ clean ๆมีรอยย่งรอยย่นหน่อยเดี๋ยวจะการทำให้ใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับพวงมาลัย multifunction จอ Pioneer กับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองคันนี้วิ่งน้อยมากดีเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของออปชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลังคากันรูปจอหลังเบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีการแบบ ทรุดหรืออะไรทั้งสิ้นคือสภาพค่อนข้างที่จะดูแลดีแต่ รถมันวิ่งน้อยไงวิ่งแสนหนึ่งแล้วใช้อย่างเงี้ยแล้วดูแลดีมันก็เลยไม่มีการแบบว่าเบาะแตกหรือแกะหักอะไรทั้งสิ้น ทรงภายในรอบๆของตัวกรประตูประตูต่างๆซอกประตูซอกประตูต่างๆสวยนะครับไม่มีการแบบเนี่ยเม็ดอาร์ค dot ต่างๆอยู่ครบหมดทุกอย่างสวยนะครับไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่านะครับด้านท้ายสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบหมดนะครับโลโก้ถลอกปกติถ้าเบิกได้เดี๋ยวเบิกให้นะครับกล้องท้ายอยู่ครบหมดสปอยเลอร์หลังอยู่ครบหมดทุกอย่างอยู่ครบหมดแม็กกะลงแม็กกะไลท์อยู่ครบหมดเอาเราไปดูกันว่าแม็กกะไลท์ต่างๆมันสามารถทำให้เหมือนใหม่ได้แต่เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าฝาท้ายนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นอยู่ครบหมดเม็ดอาร์คต่างๆรอยอาร์คต่างๆเดิมจากโรงงานซึ่งสบายใจได้รถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนของห้องเครื่องดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องแบบเครื่องดีเซลนะครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากสามารถใช้ได้จริงแล้วก็แต่ตอนนี้ภาวะฝุ่นโลกร้อนก็อาจจะต้อง in trend กันหน่อยแล้วกันอาจจะต้องใช้น้อยลงแต่มันประหยัดแน่นอนนะครับคันนี้ห้องเครื่องอะไรความสกปรกยังเดิมๆอยู่แผ่นกันความร้อนอะไรทุกอย่างเดิมเครื่องเป็นเครื่องแบบ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี และเป็นเครื่องดีเซลเลขอาร์คต่างๆทุกอย่างอยู่ครบหมดรอยอาร์คที่เติมมาจากโรงงานรอยต่อของโครงสร้างต่างๆเม็ด dot ต่างๆสวยครบหมดนะครับแล้วก็ตัว แผ่นเพจต่างๆสวยครบหมดใครอยากจะหารถสภาพเดิมๆไปเก็บบอกเลยว่าโอเคเลยและสามารถใช้งานได้จริงนะครับรถคันนี้นะครับเป็นซันยอง Stavic นะครับตัวรถปี ศูนย์หก ราคาเนี่ยเราเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับแล้วก็รถคันนี้เรา warranty คุณหนึ่งปี หนึ่งหมื่นกิโลเครื่องเกียร์และสูตรเครื่องซียูต่างๆพร้อมสไลด์ on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสปาภายในสปาห้องเครื่องและสามารถเก็บสีเนี่ยให้ออกไปเหมือนใหม่แล้วเรายังการันตีตัวรถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักจุดโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อและรถผิดกฎหมายนะครับทางเรายินดีซื้อคืนจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าลงใจให้คุณอีก สองแสน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด่วนได้เลยนะครับที่ call center ของเรา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรือ Line Official ของโชว์รูมนะครับ at sign สามศูนย์ศูนย์ underscore Garagelife นะครับ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง channel YouTube นะครับ และฝากกันพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อย อยากจะติชมอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าแนะนำอะไรก็พิมพ์มาแล้วกัน แต่ถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร hashtag เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราแอบอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยนะครับ คันที่แล้วไปเร็วมาก คันนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะครับ